สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับช่องไม้ด่างบ้านสวนนะคะ วันนี้เราจะมาปล่อยบุษราคัมนะคะ บุษราคัมต้นนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ไม้หน่อด่างทุกใบเลยนะคะ กระถางนี้จะปล่อยที่ 2,900 บาทรวมส่ง ให้ดูลายชัดๆนะคะ ต่อไปก็จะมาปล่อยกวักพระพรหมบ้านด่างหนึ่งใบ นี้นะคะ กระถางละ 350 บาท ให้ดูชัดๆจ้า ต่อไปก็จะเป็น EP Marble นะคะ อันนี้จะจัดเป็นเซตคู่ค่ะ EP Marble เซตคู่กระถางนี้ก็จะปล่อยที่300 บาทรวมส่ง ให้ดูลายชัดๆจ้า ต่อไปก็จะเป็นช้างขาว ช้างขาวกระถางนี้ก็จะปล่อยที่กระถางละ 380 บาท มี 3 ใบ กับอีก1หลอดนะคะกำลังแทงหลอดขึ้นมา ไม้หน่อนะคะ มีอยู่ 3 กระถาง ช้างขาวจะมีอยู่ 3 กระถาง อันนี้กระถางที่ 2 กระถางที่ 2 อันนี้กระถางที่ 3แล้วก็จะมีกล้วยแดงอินโด แดงอินโดกระถางนี้ 350 บาท แดงอินโด ต่อไปก็จะเป็น โชคเก้าชั้นด่างชมพู กระถางใหญ่ๆ 1,600 รวมส่งค่ะ กระถางนี้ ค่ะก็จะมีเอามาปล่อยแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ คนในลูกค้าท่านไหนสนใจก็ แอดไลน์มาที่เบอร์ 0851510971 เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะหน้าจอ ฝากกดติดตามช่องไม้ด่างบ้านสวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ